นี้เราจะ
หนึ่งสองสาม
วันนี้เราจะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะวันนี้เราได้ไปหาวินัยทีนี้เรากำลังกลับบ้าน แล้วก็ตรงนี้ข้าวโพดบะใหญ่มากนะเนี่ย นี่
จะพามาดูข้าวโพด
จะพามาดู
ทุ่ง ทุ่งข้าวโพด
จะมาดูข้าวโพดทุ่งข้าวโพด
ไปชมกันเลยค่ะ
นี่
ไปเลย ไปเลยค่ะ
ฮะ โอเค
ข้าวโพดนี้ไม่หวานนะคะ ไม่มีรสชาติ เขาปลูกให้ เขาปลูกทำอาหารสัตว์
อืมแล้วก็
ปลูกปลูกไว้ทำอาหารสัตว์ มันจะไม่มีรสชาติไม่หวาน
แล้วก็มันใหญ่
ใหญ่มากเลย
เรา
ต้นสูงมากเลย
มันใหญ่มากจังเลยเอ็ม
ไหนลองไปยืนเทียบดูซิมันสูงแค่ไหน
ฮะ
ไปยืนใกล้ๆสิ อย่าเข้าไปใกล้เพนในเสือนะ ยืนตรงนี้ก็พอละ
อือฮึ
นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ เห็นไหม ท่วมหัวมาย่าสองสามคนก็ยังมองไม่เห็น ไป เดินต่อเลยค่ะ
อันนี้ข้าวโพดมันใหญ่มาก
ทาง
มันมันได้
ตรงนี้ทาง
มันได้เล็กอยู่ที่นี้มันใหญ่แล้ว
ทางปั่นทางทาง
แม่ไม่อยากจะบอกอะไร
ทางจักรยานกับทางเดินของทุ่งนาเยอรมันนะคะ
อืม
เรากำลังจะกลับบ้าน ตอนนี้ก็
ไม่อยากจะบอกอะไรนะ
ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วค่ะ แต่ยังไม่มืด
อื ม
อะไรคะ
วันวันนี้มันได้มันได้เล็กอยู่ข้าวโพดที่นี้มันจะมันใหญ่แล้วค่ะ
เมื่อเอ่อสองอาทิตย์ที่แล้วต้นเล็กนิดเดียวใช่ไหมลูก ตอนนี้เราไม่ได้มากี่อาทิตย์แล้วมาเกือบสามอาทิตย์แล้วนะ
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้มาเกือบเดือนแล้วเนี่ย ต้นสูงท่วมหัวแล้ว ไป
แล้วก็วันวันนี้เอ็มวันนี้วินัย
เดินต่อ
Happy Birthday นะ
วันนี้วันเกิดป้าวินัย
ต้อง วันเกิดป้าวินัยแล้วก็กินเค้กเอาเค้กอันนึงไปด้วยแล้วนะ แล้วก็อันนี้ทางป้าวินัยไปนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ
กินเค้กสวนป้าวินัยอร่อยมากใช่ไหมอุ้ยนก นกอะไรนะเห็นไหม
นก จะกินข้าวโพดค่ะ
นกจะกินข้าวโพด
อืม
ดูดินั่นอีกตัวหนึ่งฮัมสเตอร์หรือเปล่า ใช่
ฮัมสเตอร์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 
นก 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 นกเอี้ยงหรือเปล่า
ฮัมสเตอร์แล้วก็มันสูงจังเลย แล้วก็ Mama hier sind Scherben, ey, wo kommen die her?
อะไรเชื่อมคืออะไร
Scherben.
หัวแก้ว เศษแก้วคนนั่นแหละมากิน
อืม อืม
กินแล้วก็ทุบทิ้งไปไปเลยค่ะเร็วๆหนาว
อืมไปเร็วๆค่ะ
ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ แต่ตอนเย็นมาก็จะหนาวหนาวนิดนึง รอด้วย
ฮะ ให้มาย่ารอเหรอ <laughs> มาย่าเร็วจังเลยนะ
ได้บอกท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บายบา ย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย